สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆปี3ด้วยครับ สวัสดีครับ เสียงเริ่มอ่อยลงนะครับเพราะขึ้นปี3ไปแล้วนะครับ หวังว่าน้องๆปี1ทุกคนนะครับ ขึ้นปี3ก็จะอยู่กันเยอะๆ เสียงดังเหมือนอย่างนี้อยู่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้พี่ขอต้อนรับนะครับในนามของตัวแทนนักศึกษา ภาคฟิล์มทุกคนนะครับ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนสู่งาน First Date ครับ หลังจากนี้ไปเราจะได้ชมกับ การแสดง จะได้ชมกับ สิ่งที่อยากจะเสนอนะครับ ไม่ใช่ภูมิใจเสนอ อยากจะเสนอให้น้องๆทุกคนได้ชม เอาเป็นว่า มีพี่กลุ่มหนึ่งเขาต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง เขาต้องการจะให้น้องเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับ ทุกคนพร้อมไหม พร้อมไหมครับ ขอเชิญชมกับการแสดงของพี่กลุ่มนี้เลยครับ
กล้องบีไม่ค่อยมีว่ะ กล้องบีมันแพง ใครบอกนักมวยวะ
เดี๋ยววิ่งหลุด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 
แรง
มึงขอดินเนอร์เนี่ยไอ้เยอะ มีเยอะอยู่แล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างสำหรับตัวตนที่แท้จริงของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ อยากชมชุดต่อไปกันหรือยังครับ เชิญชมกันได้เลย
แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว พรางพราวเป็นประกาย แต่ตัวฉันเป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบหรี่อยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้งกายและใจ เป็นเพราะชายคนนั้น ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันใกล้ดับพร้อมกับแสงเทียน อยาก ว่า เจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ ว่าฉันผิด อะไร จริงสิฉันมันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอมจริงใจ จะโทษเขา ไปทำไม ทำไมไม่โทษตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอมปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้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 ทำไม ให้เขา ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด อะไร
เขาเก็บเบอร์แท้จริงมาตั้งนานแล้ว
ใช่มันน่าเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวเราจบวันนี้กัน
จริงสิเธอ
มันไม่ได้ feel ที่ต้องการ
มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอมจริงใจ
เยี่ยแหนเขาเบลเลอร์เลย
ไปทำไม ทำไมไม่โทษตัวเอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอมปลอมใจ
กูขอเก็บซีดีแผ่นนี้
ชีวิตฉัน
เดี๋ยวปี 4กูจะ
ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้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 ทำไม อยากให้เขา ว่า เจ็บ เจ็บ เพียงไหน ฉันได้ ไหม ว่าฉัน คิดอย่างไร อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บ เพียงไหน ตอบฉันได้ ไหม ว่าฉัน คิดอย่างไร